งาน Carnival Dark Moon Fair ลองเข้าไปดูกันไหม
เอาดิ ว้าว งานใหญ่ชะมัด มีแต่ที่น่าเดินเท่านั้นเลยฮะ เอ๊ะ แล้วเขามุงอะไรกันน่ะ ดูแปลกๆนะ
ถามข้ามาด้วยกันจะไปรู้ได้ไงอะ
เออว่ะข้านี่โง่ดีแท้
ถ้าอยากรู้อะไปดูกันเลย
เอาเดี๋ยวดิไปด้วย
และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะการประลองครั้งที่ 11 โดยเราจะหาผู้ท้าประลองคนต่อไปจากคนที่อยู่ในงานนี้ โดยการสุ่ม
โห ใช่ระบบสุ่มมะเนี่ยน่าสงสารนะคนโดนต้องซวยมากๆ
สวยจริงถ้าโดนอะ คนเยอะมาก
ไม่ใช่เรื่องของเราเอาจริงแล้วมายากลน่าสนใจนะ
เฮ้ย นู่นนี่ว่าแจ่มกว่าพูดมาก
อ๋อ ก็ได้ เฮ้ยจ้าซะเหลือเกินนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวิตามินดีจากแสงอาทิตย์เหรอเช้าเหรอเนี่ย
ท่านผู้นั้น ท่านคือผู้ท้าประลองคนต่อไป
ฮะ ข้าเนี่ยนะ
ท่านนั่นแหละ
ข้าเพิ่งจะเข้างานมาเมื่อกี้เองนะท่าน
แต่ข้าว่าข้าพูดแล้วนะว่ามันคือการสุ่ม
สวย
ถ้าข้าไม่แข็งสักอย่างอะ แล้วใครจะทำอะไรได้
ไป
แต่ว่าผู้ชนะจะได้รางวัลเป็นทองซองการ์ดและก็การ์ดแบบสุ่มมีโอกาสสุ่มได้เป็นการ์ดระดับตำนานสูงสุดถึง2ใบเลยนะถ้าท่านไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร
เอาจริงๆเข้าว่าประลองซะหน่อยก็ไม่เสียหายนะ
นั่นสินะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรางวัลอะไรทั้งนั้นน่ะ
มางานทั้งทีก็ต้องลองดูซะหน่อยอะ
เพื่อนข้าจะร่วมประลอง
อ๋อใช่
แต่ว่าคนที่จะเข้าประลองต้องมีสมบัติประจำตัว ท่านมีหรือเปล่า
สมบัติประจำตัว
สมบัติประจำตัวอะไรนั่นข้าไม่มีหรอกมันคืออะไรอะ
ได้เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ท่านฟัง สมบัติประจำตัววอลล็อกผู้ช่วยอิม สมบัติประจำตัวพลดินดาบใหญ่ราชสำนัก
เพื่อนรัก เจ้าเตรียมตัวประลองไปเถอะ เดี๋ยวเรื่องสมบัติประจำตัวข้าจัดการให้เอง
ได้ ข้าฝากด้วยนะ
ผิดทาง
จะฝากความหวังไว้ได้ไหมวะเนี่ย